สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel ค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะมาพูดถึงการจัดการลูกหมูหย่านมนะคะ นี่คือลูกหมูเพิ่งหย่านมลงมานะคะ อายุสี่สัปดาห์นะ ปกติเราจะอนุบาลลูกหมูในเล้าคลอดก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เราไม่มีเล้าอนุบาลนะคะ ไม่มีคอกอนุบาล ปกติเราจะเอาแม่พันธุ์หย่านมลงลงจากคอกคลอดนะคะ แล้วก็จะเอาลูกหมูไว้ในคอกคลอดนะคะ ประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก่อนที่จะเอามาลงคอกปูนแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คอกคลอดเราเต็มหมดเลยนะคะ นี่ค่ะคอกคลอดที่เอาแม่พันธุ์ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาลูกหมูไว้ในนี้ ทำเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆ สะอาดด้วยนะคะ อุ่นด้วย ไม่เปียกด้วยเนาะ ทำแบบนี้นะคะ แต่คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงคนที่ไม่มีคอกอนุบาลเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกหมูที่ลงมาเป็นหมูอายุสี่สัปดาห์เนาะ มันยังเพิ่งหย่านม มันยังร้องหาแม่มันอยู่นะคะ คือมันต้องการความอบอุ่นเนาะ แล้วหมูที่เพิ่งหย่านมนะคะ ก็มักจะเครียดเนาะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือยกตัวอย่างของเราเลยเนี่ยค่ะ เราหากลังนะคะ หากล่องให้มันนอนนะคะ เราใช้ถังน้ำแข็งนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ เนี่ยเราเอามาทำเป็นกล่องกกให้ลูกหมูนะคะ แล้วก็มีไฟกกด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารเลียรางนะคะ อาหารเลียรางเราจะให้กินเฉพาะตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนเราจะเอาอาหารออกหมดเลยเนาะ เพราะว่าถ้ามันกินเยอะมันก็จะไปกินน้ำ กินน้ำแล้วจะทำให้ลูกหมูขี้ไหลนะคะ ส่วนน้ำนะคะ น้ำเราจะใช้ยาผสมลงไปในน้ำและอาหารด้วยนะคะ ยาที่เราใช้ก็คือเป็นแบรนด์นี้นะคะ Octamix เอ ซี นะ เป็นยาอะม็อกซิซิลินผสมโคลิสตินนะคะ ยาตัวนี้นะคะช่วยป้องกันระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดินอาหารด้วยเนาะ ยาตัวนี้ดีนะคะ ผสมในอาหารหรือน้ำก็ได้นะ และน้ำดื่มของลูกหมูก็ควรผสมวิตามินด้วยนะคะ หรืออิเล็กโทรไลต์นะ มันจะได้แก้เครียดด้วยนะคะ ในระยะแรกๆเนาะ ส่วนใครนะคะที่ซื้อลูกหมูมาแล้วมันคนละแม่นะ เหมือนคอกนี้เหมือนกัน มันจะตีกันกัดกันนะคะ อันนี้เราก็ปล่อยเลยเนาะ ไม่ต้องเครียด สองสาม วันค่ะ ก็หาย หาอะไรล่อนะคะ อยู่นี่เราจะใช้โซ่นะ ให้มันกัดเล่นนะ เป็นการแก้เครียดให้ลูกหมูด้วยนะคะ ในระยะแรกๆนะที่หย่านม สรุปสิ่งสำคัญนะคะของลูกหมูอนุบาลนะ ก็คือหนึ่งเลยความอบอุ่นนะคะ ต้องมีรังกก ต้องมีไฟกกนะคะ สอง อาหารนะคะ อย่างที่บอกเราใช้อาหารเลียรางนะคะ ให้กินเฉพาะกลางวันนะคะ กินน้อยๆนะ หมดค่อยเติมนะคะ เฉพาะกลางวันแล้วก็กลางคืนงดให้อาหารนะคะ แล้วก็น้ำนะ น้ำก็ผสมยากับวิตามินให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะ เราแอบมาดูลูกหมูนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเข้าไปนอนในกล่องนะคะ ใต้ไฟกกนะ มันดึงกระสอบป่านปูพื้นออกมานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเข้าไปปูให้ใหม่นะ เนี่ยเรา เราไล่มันออกมานะคะ เราจะเข้าไปปูพื้นให้มันใหม่เนาะ เชื่อว่าทุกคนจะเป็นเหมือนเรานะ เวลาตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอนต้องลงมาเดินดูรอบคอกหมูก่อนนะ นี่เราก็มาสำรวจลูกหมูนะคะ เนี่ยเห็นไหมนะคะ เราปูพื้นให้ใหม่แล้วเนาะ มันก็จะเข้าไปนอนในกล่องกกนะคะ นี่เป็นหมูคนละแม่นะ เป็นพันธุ์แลเลสเลือดร้อยนะคะ คอกนี้เราคัดไว้สำหรับทำเป็นแม่พันธุ์นะ เห็นตัวข้างหน้าไหมคะ ซ้ายมือสุด มันขาหักนะ <laughs> เราเอาลงมารวมกับคอกนี้นะคะ มันขาหักนะ แต่มันดีขึ้นมากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอมันมีรังกกนะ แล้วมันอุ่นด้วยมีไฟกกเนาะ มันก็จะเข้าไปนอนในกล่องเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ย ไม่ต้องบอกต้องสอนเลยนะคะ มันจะเข้าไปนอนเองนะ นี่ ลืมบอกไปนะคะ ไฟกกเราขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะ อุ่นมากเลยนะคะ ร้อนมาก นี่ เนี่ยเห็นไหม ลูกหมูก็จะขึ้นไปนอนที่รังเลยนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube และคำภูเงินฟาร์ม Page on Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ